ครับเรียนท่านประธานท่านนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ 1/2568 นะครับ ประชุมวันที่ 10 ระเบียบวาระการประชุมครับระเบียบวาระที่ 1 ครับเรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมทราบขอเรียน
ค่ะสวัสดีท่านอีกครั้งนะคะ ค่ะก็เรียนท่านนายก ก็ในระยะเวลา1ปีที่ผ่านมานะคะเราก็เห็นการเติบโตของเศรษฐกิจนะคะที่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นแล้วก็ นโยบายการกระตุ้นต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นมาจากการส่งออกนะคะแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะเป็นเครื่องมือสำคัญค่ะกระทรวงการคลังนะคะได้ประมาณว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2568 นะคะน่าจะเติบโตร้อยละ 3นะคะแต่รัฐบาลเชื่อว่าด้วยศักยภาพของเศรษฐกิจไทยค่ะแล้วก็ความตั้งใจในการทำงานของทุกกระทรวงนะคะจะทำให้ ร่วมกันกับเอกชนเนี่ยน่าจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้โตมากกว่าร้อยละ 3ได้ค่ะ แล้วก็ด้วยเหตุผลข้างต้นนะคะเพื่อให้เกิดโมเมนตัมของการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นจึงเป็นที่มาของการประชุมในวันนี้เพื่อที่จะร่วมกันคิดแล้วก็หา ทางหาเสนอโครงการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานต่างๆค่ะแล้วก็ต้องปฏิบัติภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ขยายตัวมากกว่าร้อยละ 3นะคะเพื่อวางรากฐานในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างในระยะยาวไปพร้อมๆกันด้วยค่ะจึงขอให้ทุกท่านค่ะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อขับเคลื่อนโครงการต่างๆค่ะขอเปิดประชุมค่ะเชิญท่านเลขาค่ะ
ดำเนินการวันที่ 5 มีนาคมแล้วนะครับ ก็มีมติให้เสนอคณะกรรมการเพื่อทราบต่อไปนะครับในรายละเอียดนะครับ
ขยายตัวของเศรษฐกิจในปีที่แล้วนะครับเป็นสารตั้งต้นเนี่ยเราจะพบว่าในของปีที่แล้วเนี่ยนะครับเศรษฐกิจก็ขยายตัวดีขึ้นเป็นลำดับนะครับจาก 1.7 เป็น 2.3 ไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเราไปดูในแต่ละตัวเครื่อง